มื้อนี้หม่ามี้ข้าวตอกกับจุนตาช่วยกันดูปั๊มที่จะย้ายเข้าไปข้างกำแพงนะพี่ๆ ก็คือเตรียมพื้นที่ให้ข้าวตอกกับพี่สาคูได้วิ่งเล่น แล้วก็เตรียมเคลียร์พื้นที่ออกเพื่อที่จะเอารถมอไซค์ไปจอดไว้ตรงนู้นได้นะพี่ๆ ก็คือเฮ็ดอ่าพื้นที่ให้เด็กๆได้แล่นเล่นมากขึ้นนะพี่ๆ ก็มีผู้ช่วยสี่ขาสองตัวนะพากันวุ่นวอกวุ่นวายอยู่เนี่ยยางสะเลยยางบลุกปุกปักอันนึงก็ใจหมักกะโหลสนหน้าสนหลังเลยนะเดี๋ยวก็ยางตำผู้นั้นยางตำผู้นี้แบบบ่เกรงใจไผเลยนะทั้งๆที่ติดหมากกะโหลนะพี่ๆแต่ก็สามารถยางไปได้เบิ่งเถอะเออไปไปแบบนั้นแหละไปตำปุกปักปุกปักไปแบบนั้นเลยนะพี่ๆหลังจากที่ข้าวตอกไปเฮ็ดหมันกลับมานะพี่ๆคุณหมอก็ให้ใส่หมากกะโหลหรือคอล่าแบบนี้ไว้ตลอดเวลานะเพื่อกันบ่ให้ข้าวตอกกะเลียแผลทั้งๆที่ใส่หมากกะโหลไว้แบบนี้แต่ข้าวตอกก็ยังมีความสามารถที่จะเลียแผลได้นะพี่ๆแล้วก็ยังมีความสามารถถอดหมากกะโหลออกได้นำเด้อเอาขาหน้าสองข้างเนี่ยดึงออกว่าต่อไปขนาดใส่หมากกะโหลอยู่จังซี่นะพี่ๆก็ยังไปได้ย่างตำปุกปักปุกนี่สนแม่นสร้างแม่นอย่ายืนเกะกะมันเองอะเนาะอืมแล้วฟ้าวมาเบิ่งว่าพัสดุเขามาส่งหาอิหยังให้เจ้าของว่าต่อไปสิมารับพัสดุแทนแม่เจ้าของอืมแล้วก็มายืนเบิ่งอ้ายเขามาส่งพัสดุต่อว่าเขามาส่งให้ผู้ใดเออแต่ก็บ่รับก็ยังยืนเบิ่งไปเรื่อยๆแล่นแซงแม่เจ้าของมาแทนที่จะรับพัสดุเนาะพี่ๆบ่จ้ามันยืนดมอันถุงอันกระสอบอยู่นี่แหละหรือยืนงงๆในดงป่ากล้วยว่าซั่นอืมบักตอกกันเนาะเออมันก็ยืนเบิ่งว่ารถเขาบ่ทันได้ไปมันก็ยืนมองอยู่นั่นน่ะนะพี่ๆเออมันก็ยังงงอยู่บ่แม่นหยังดอกมันออกบ่ได้เพราะว่ามันติดอันกระสอบมันก็เลยทันได้ออกมาวันที่สามสิบนี้ข้าวตอกมีนัดกับคุณหมออีกรอบนึงนะพี่ๆบ่แม่นรอบนึงดอกสองรอบพุ่นละสามสิบกับวันที่สามนะพี่ๆหมอนัดข้าวตอกก็ย่างออกมาแล้วก็มาเกะกะตาตาสิย่างกันเออมันก็ย่างตัดหน้าตัดตาบ่ให้เพิ่นไปขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ข้าวตอกพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย